With you, I can't be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you.
วันนี้เราจะไปบวกกับรถถังกันนะ รถถังแบทแมนบวกกับรถถังฝ่ายศัตรู หวัดดี อุ้ย อุ้ย ไล่ล่าไล่ล่า ไล่ล่าเลยฮะชนเลยสัตว์ Batmobile fight กูไม่ยิงอ่ะกูชนนะ <laughs> ว่าไงพวก ไอ้เหี้ยอะไรมาเบียด Batmobile คิดผิดแล้ว ยิง ชนเลยสัตว์ โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย ไม่ได้เล่นเกมนานเลยนะเนี่ย คือถ้าสงสัยว่าทำไมไม่เล่นเกมคอมสักทีคือ โทษทีพอดี ตัวอัดเสียงมัน เน่าไปแล้วนะครับ ไอ้เหี้ยไปทางไหนวะ ทางไหนวะ หาทางไปก่อนไอ้เหี้ยทางนี้ มันหลอกแบทแมนได้ไงเนี่ยแกหลอกแบทแมนได้ยังไงเนี่ย แกนี่ไม่หลอดนี่ <laughs> บุกมาดักข้างหน้าแบมเลย ยิงอะไรยิงอะไรยิงอะไรไม่ยิง กูยิงนี่กูยิงได้กว่านี่ไงเอาดิสัตว์ ยิงกว่าโอ้โหเหี้ยกวาด กอดแทมเละไปแล้วไปไหน แกจะไปไหน แบทแมนมาเลยละแกแล้วโอ้โหเหี้ยเชี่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 ยกูไม่ชอบคันในท่อเลย โอเวอร์อะไรยังไม่จบหรอกไอ้สัตว์ กูอยู่นี่แล้วไงจะมาจบอะไรล่ะ ยิง ตูมเรียบร้อยครับ เฮ้ยเกือบเหยียบคนนี่
Cash, I've taken out one of the militia's APCs.
เรียบร้อย
I need the driver picked up
แบท แมนชนะ
sent back to GC.
มาทางนี้นี่ไง มันให้ยิงนะผมอยากชนมากกว่า ไอ้เหี้ยยิงก็แล้วเรื่องอยู่นะ โอเคยิงก็ยิงวะไอ้สัส เดี๋ยวขอโทษทีขับงงไปหน่อย มาละ ไฟ ลงมา เรียบร้อย โอ้ย มาโดนล็อกเป้าแล้วฮะ เดี๋ยวเวลามันละ War of Tank Batmobile War ชาร์จยิง ลูเซียสเพิ่งอัปเกรดให้ ไหนโอ้โห3อันนี้โคตรเกลียดเลย มาเลย หลบแล้ว defense ปังไม่โดน มึงนี่แหละโดนซะ ระเบิดลูกใหญ่เฮ้ยหลบทัน เย้ยไม่โดนหรอก นี่ไอ้สัตว์ ป้าป้าไปต้องเข้ามาในวงเลย จะเอจะไม่ได้ นี่ปงปงฉี หลบ เฮียกูไม่เก็บแม่งละ4 นัดอะนัดเดียวพอแล้วหรอพวกมึง โอเคสวย ไม่มีคันใหญ่ได้เหรอ นี่เนี่ยอยู่กลางดงกระสุนโอ้ เฮียนี่ไงคันใหญ่ถามหาก็มาเลย นี่เนี่ย มันยังคันเล็กก่อนเก็บคันเล็กก่อนแล้วไปบวกคันใหญ่ทีหลัง ไม่โดนหรอกไอ้เหี้ยแบทแมนรู้วิธีกระสุน เก่งไหมล่ะ นี่เหี้ย เอาไปโหสัตว์ เส้นกระสุนนี่ มึงไม่เข้ามาวะนี่ เส้นกระสุนนี่โยงใยเป็นเส้นหมอยอุ้ยเหี้ย ซี่เอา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 บ่าเอาบ่า บดดอนบดดอน บดเถือแบทแมนดอก แบทแมนรู้ ว่าพวกแกจะทำอะไร นึกหน้าหลบแบบโคตรเท่ ตั้มนี่ไงล่ะ เท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
The payload is exposed. I can use the power winch to trigger a controlled explosion.
โอเค มาดึง ต่อ เลี้ยงความเร็วส่งไปให้ถึงขีดจำกัด จัดให้มันระเบิดทีสิ ไปสิ ใช้เครื่อง batmobile นี่เรียบร้อย รอบนี้คันใหญ่เว้ย ยิงทีเดียวไม่ร่วงหรอก ยิงสวนด้วยเหรอเอาดิ ไม่โดนหรอกเว้ย ไอ้เหี้ยมี enemy ตามมาอีก อุ้ยเชี่ยเบรกรับกระสุนมันเฉยสับของไป กูยิงไอ้เหี้ยคันหลักนี่แหละ โอ้ยไอ้ฉีกระสุนไอ้เหี้ยหลบไป มันละรอบนี้นี่ไงสัตว์เว้ย ทะลุเสาเลย ไอ้เหี้ยนี่หลบดิ เบียดชนไปสัตว์ นี่ไง แตกอีกลำ ปิ้วไม่โดนไอ้เหี้ย เบียดหลบกระสุนด้วยไงล่ะเท่เท่ชิบหายแล้วก็ยิงซ้ำ มา เหลือมึงคนเดียวแล้วรอบนี้จัดไป วิ่งคนละเลนเลย ไม่โดนหรอกไอ้หน้าโง่ ไอ้เอ้ยจากเนื้อมือแบทแมนเหรอ เรียบร้อย
That's another one of the militia's lieutenants out of the picture.
มาทับ รถกูอีกไอ้สัตว์ถอยไป คือโอ้ยเหี้ย กระจาย กระจาย แบทแมนไม่น่าขับไม่น่าขับรถ กู แบทแมนตรวจหาระเบิดครับ คันนี้มีระเบิดนะ ปล่อยไว้ไม่ได้คันนี้มีระเบิด มีระเบิดคันนี้มีระเบิด นี่ไงเห็นไหม กูบอกแล้วมีระเบิด ระเบิดคารถเลย หลบครับหลบครับ ประชาชนหลบให้หมด วันนี้แบทแมนทำความสะอาดเมือง นี่กวาดกวาดกวาด กวาดกวาดหมด วันนี้แบทแมนมาทำความสะอาดเมืองครับ ได้หนทางแล้วครับไปละ ต้องช่วยประชาชนคนชาวคนนี้วิ่งติดนี่ไอ้สัตว์ เขาวิ่งติดต้องช่วยเขา ไป เราไปกู้ระเบิดกันดีกว่า คันนี้มีระเบิด ใครมีระเบิดอีก คนที่มีระเบิด ไอ้นี่ก็มีระเบิด เว้ยทางไหนวะโอ้ยเหี้ยชนอีกอะ กูเวียนหัวเหลือเกิน ทุกคนมีระเบิดทุกคนมีระเบิดติดตัว ผมต้องกู้ระเบิด ไปดีกว่าไอ้เหี้ย ไม่ได้ทำอะไรสิ คันนี้มีระเบิด ยิง บึ้มเลยบอกแล้วมีระเบิด มีระเบิดจริงๆ อะไรอะไร อะไร วิ่งไปวิ่งไประเบิดติดตัวระเบิดติดตัวนี่เห็นไหม ระเบิดติดตัว หมดยังไอ้เหี้ยเฮ้ยตรงนี้น่าเหินว่ะ เหินเหินเนี่ย แบทแมนต้องลองนะรถ batmobile ประสิทธิภาพประสิทธิผลมีขนาดไหน ไปแล้วเว้ย เหินฟ้า ไม่พ้น เต็มเต็ม เกิดอะไรขึ้น กดโอดูละ เส้นทางของเราคันนี้มีระเบิด นี่แน่ไอ้สัตว์ระเบิดเลยเห็นไหม แบทแมนไปฆ่าคนนะไอ้สัตว์ ปล่อยให้ไฟคอก กูดีเลยแบทแมนไอ้เกียนี่ชนรถแบทแมน ชนรถแบทแมนเหรอ มึงชนรถแบทแมนเหรอฮะ มึงชนรถแบทแมนอย่างนี้ได้ไง ระเบิดไอ้สัตว์ ใครชนเป็นระเบิด เก่งเหลือเกินกับกูเขาก็ดี เก่งเหลือเกินกับคนลายทางเนี่ย เฮ้ย มีระเบิดไหมคะเนี่ยรถมิสเตอร์บีน ไม่มีนะโอเคไม่มี อ้าวมีพิรุธ มีพิรุธนะโอ้เหี้ย มีพิรุธมีพิรุธ ถอยไปถอยไปหมดถ้าไม่อยากตาย แบทแมนไม่ฆ่าใครหรอกชนสลบ คันนี้มีพิรุธคันนี้มีพิรุธ ตำรวจไล่อะไรกูไม่สน กูไล่ไอ้นี่อยู่ รถมิสเตอร์บีนพิรุธนี่ไอ้สัตว์พิรุธ พิรุธยิงซ้ำด้วยไอ้เหี้ย เมืองนี้ก็สวยดีเหมือนกัน เอาละ นี่พาอากาศ ผมจะไปสอบถามผู้คนในเมืองแล้วว่าเมืองนี้ สงบสุขไหม <laughs> เป็นยังไง เมื่อมีแบทแมนคุ้มกัน ไหนดิ เดินเท้า เป็นไงครับเมือง <laughs> วิ่งหนีกูหมดเลย ไอ้เหี้ยวิ่งหนีกูหมดเลย ให้กูเตะอะไรไป ไอ้ใบที่พื้นคุณนะ เฮ้ย ใบที่พื้นด้วยคุณ
With you, I wanna stay with you.